สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้สังวาลย์ชอบเล่า ก็จะมาเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ที่ผ่านกาลเวลามาพอสมควรของสังวาลย์และครอบครัวนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อช่วงก่อนเนี้ยเราได้ไปเที่ยวที่ วัดไปกราบพระ แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามภาษาของครอบครัวเรา ตามวัดต่างๆ ก็ได้ไป ทำบุญทำทานตามภาษาของพวกเรา ก็จะมีวัดหนึ่งที่เราจำไม่ลืมเลยก็คือ น่าจะเป็นชื่อวัดถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือวัดเชิงท่าที่ในตัวอยุธยาค่ะ วันนั้นน่ะเราไปแล้วก็เดินไปพร้อมลูกสาว ก็ไปเจอเขาตั้งโลงศพเก่าๆไว้ แล้วก็เขียนว่าให้เหมือนประมาณว่าให้ทำบุญโลงศพอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ลูกสาวก็ ชวนทำบุญ แล้วก็เอาแบงค์ส่งให้ลูก แล้วก็โมทนาร่วมกัน แล้วเขาก็ลูกสาวก็เขียนชื่อ คือเราคนในครอบครัวเรา แล้วเสร็จแล้วก็หย่อนไปแล้วก็สาธุก็มาบอกแม่ว่าให้แม่สาธุก็สาธุแล้วก็หย่อนลงไป โอ้โห บุญทันตาเห็นจริงๆ หลังจากนั้นน่ะ เราก็ได้ไปท่องเที่ยวก็คือไปจอดดูจอดชมวัดต่างๆ ได้เข้าไปกราบ พระในหลายๆวัด แล้วก็ได้ทำบุญทำทานตามภาษา คือสะสมเล็กๆน้อยๆของเราไป โดย เขาเรียกสร้างทานก็คือเหมือนการสละกิเลสในความโลภต่างๆของเราให้มันลดน้อยก็คือการสละทรัพย์ ถึงแม้มันจะเล็กน้อยแต่เราก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวเชิงทำบุญทำทานของเรานี้ แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเรากลับมาจากไปเที่ยวทำบุญนั้น มันก็มีปรากฏการณ์ตัวเราเนี่ยอาบน้ำทานข้าวอาบน้ำ ก็ ดูทีวีอยู่พักหนึ่ง พอเสร็จแล้วก็เข้านอนพอเข้านอนเนี่ย เราจำได้ว่ามันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็คงเป็นความฝันแหละค่ะทีนี้มันฝันว่าเราได้เห็นผู้หญิงเนี่ย ผมยาวๆแต่หน้าตาเขาดูทรุดโทรมทรุดโทรมมากเลยเหมือน เขาล้าเขาอะไรอย่างเงี้ย คือลักษณะที่เห็นคือเบ้าตาเขาเป็นเหมือนคนที่ผ่านการที่อดนอนมานานอะไรเงี้ยหรือมันแต่ว่าเราเห็นนะหน้าตาเวลาเขาคุยด้วยนะเขาไม่ได้กระพริบตานะคะเขาจะมองเฉยๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แปลกก็คือเขาอะยกมือพนมไหว้เราแล้วบอกว่าเขารอเวลามานานแล้วเขาขอบคุณในบุญกุศลที่นำส่งเขาเขาจะไปแล้วนะแล้วตกใจกับภาษาที่เขาใช้อะ มันคืออะไร เพราะว่าตอนที่เราทำบุญน่ะ เราจะอธิษฐานว่าบุญกุศลต่างๆที่เราทำกันน่ะ เราจะให้ทุก แผ่ไปได้ไปเขาเรียกแผ่ไปให้ไพศาลโดยไม่มีจำกัด เราทำของเราอย่างเงี้ยเป็นประจำ โดยไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดผลอะไรยังไง แต่คิดว่ามันเป็นการทำดี มีจิตใจได้แบ่งปันโดย ไพศาลแบบไม่ได้หมดอะถ้าใครสามารถรับได้มีบุญกุศลร่วม หรือมีบุญสัมพันธ์ต่อกันน่ะก็สามารถรับได้หมดทีนี้มันก็เกิดปรากฏการณ์คือ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหญิงสาวในฝันของเราเนี่ยคือใคร แต่เขามาขอบคุณเราอ่ะเขาสามารถรับบุญของเราได้แล้วก็บอกเขาจะไปแล้วนะเขาจะไปเกิด เราเห็นภาพก็คือเป็นผู้หญิงผมยาว อายุสักประมาณ น่าจะประมาณ30หรือ40อะค่ะ แล้วก็มีหน้าตาที่ทรุดโทรมเหมือนอยู่มานานกับความลำบากอะไรเงี้ย ดูสภาพของเขานะคะ แล้วก็การแต่งกายของเขา แล้วเขาก็ขอบคุณว่าเขาจะไปแล้วได้รับบุญกุศลจากเราคำพูดที่ได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นอย่างนั้น เราตกใจตื่นจากสภาพที่เห็น เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่แปลก ไม่นึกว่าจะฝันเห็นอะไรใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จัก เราเหมือนรับคำคือเหมือนรับฟังรับคำเขาด้วยอาการอึ้ง สักพักหนึ่งเราได้ยินเสียงตึงๆชั้นบนเรานอนพักอยู่ชั้นล่าง ได้ยินเสียงตึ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 งเหมือนมีคนวิ่งอยู่ชั้นบนลงมาชั้นล่างลงมาที่กระไดคือลงอย่างแรงเลยคือลงแบบไวเลยเหมือนตกใจอะไรลงมาสักกระเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงลูกสาวว่าแม่แม่เปิดประตูหนูรู้สึกกลัวเขาพูดอย่างนี้เราก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูเขาก็เข้ามากอดเลยแล้วบอกว่าหนูกลัวหนูกลัวถามเป็นอะไรเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอบคุณเขาที่เขาได้ทำบุญทำกุศล แล้วเขาได้รับเขาก็มาขอบคุณแล้วเขาบอกว่าเขาจะได้ไปเกิดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกถ้าพูดอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นผีนะสิ แต่หน้าตาเขาทรุดโทรมแล้วเราก็เลยถามว่าเอ๊ะเขาหน้าตายังไงที่หนูเห็นเราเริ่มสงสัยเหมือนกับว่าตรงกับที่เราฝันไหมเนี่ย ปรากฏลูกสาวเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงก็ดูยังไม่แก่มากก็ประมาณไม่เกิน40ผมยาวๆหน้าตาเขาดูทรุดโทรมเลยเขาใส่ผ้าที่ใส่อยู่ชุดขาวๆมันเป็นลักษณะขาวๆแบบเหมือนผ้าห่อศพ เขาพูดอย่างนี้เลยคือลูกสาวเขาแบบเขาชัดเจนมากกับเราอีตรงที่เห็นการแต่งกายที่ว่าเหมือนผ้าห่อศพแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาขอบคุณมันแปลกมากไหมคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ว่าเผอิญลูกสาวกับเราฝันเวลาเดียวกันแต่เราตื่นก่อนแค่ชั่ว เป็นนาทีดีกว่าแต่ลูกเขาอะ ตื่นทีหลังแล้วก็มีอาการเหมือนคือเห็นในสิ่งเดียวกันที่มีหญิงสาวมาขอบคุณ ที่ได้รับบุญกุศลจากการกระทำของเราในวันนั้น เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เจอมาค่ะ หรือจะเรียกว่า บุญเห็นทันตาหรือเปล่าจะว่าได้ไหมคะ แต่เป็นบุญที่เราสามารถช่วยดวงวิญญาณเพื่อนร่วมโลก ร่วมต่างมิติที่สามารถรับบุญกุศลที่เราสร้างได้ อันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็ยังงงๆกับความเชื่อนี้อยู่ว่า ตอนแรกเราคิดว่าเราฝันนะ ถ้ามันไม่มีการยืนยันคือมันจะเป็นการเผอิญที่ว่าลูกก็จะฝันอะไรแล้วเห็นคล้ายคลึงกัน เนี่ยแหละค่ะ อีกประสบการณ์หนึ่งที่สังวาลย์และครอบครัวเจอมา เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ในเชิงบุญกุศล ให้เพื่อนๆทุกคนที่มีจิตเป็นกุศลเป็นทาน ร่วมสร้างบุญสร้างทาน โดยไม่ต้องนะตระหนี่กับเงินทอง ถึงแม้มันจะเล็กๆน้อยๆก็ยังดี อย่างน้อยก็ช่วยบุญกุศลให้กับตัวและกับผู้อื่น เพื่อนร่วมโลกที่อาจจะอยู่เขาเรียกในโลกหลังความตายที่เขาไม่สามารถสร้างเองได้ ก็เป็นความสุขทางใจที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะตื่นตระหนกบ้าง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังเรื่องราวแปลกๆของสังวาลย์ และอย่าลืมติดตามฟังเรื่องราวของเราไปเรื่อยๆนะคะ สังวาลย์ก็จะมีเรื่องเล่าแปลกๆที่เจอมาและได้ฟังมาให้ทุกท่านชมต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ